การเคหะแห่งชาติได้จัดงานมหกรรมบ้านการเคหะแห่งชาติ 2023 ยกขบวนบ้านทำเลดีทั่วประเทศค่ะ เพื่อช่วยให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยและครัวเรือนเปราะบาง ได้เข้าถึงที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐานในราคาที่เหมาะสมด้วยนะคะ โดยนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ได้เปิดเผยว่างานจัดขึ้นภายใต้แนวคิดคิดถึงบ้านคิดถึงการเคหะ โดยนำบ้านทำเลดีทั่วประเทศมาเปิดจองทั้งโครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จและที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างจำนวน 11,492 หน่วย ประกอบไปด้วยโครงการเคหะชุมชน โครงการบ้านเอื้ออาทร โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนเป็นต้นค่ะ ทั้งรูปแบบของบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ อาคารชุด พบกับโปรโมชั่นส่วนลด 3 ต่อ ต่อที่ 1 ส่วนลดสูงสุด 10% ของราคาขายแปลงมาตรฐาน หรือว่าเลือกเช่าเพื่อซื้อ Rent to Buy มีให้เลือกทางบ้านพร้อมที่ดินและห้องชุด ราคาต่อเดือนเริ่มต้น 1,000 บาท ต่อที่ 2 เช่าซื้ออัตราดอกเบี้ยพิเศษจากโครงการ โดยสินเชื่อเพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยกรณีไม่ผ่านสินเชื่อธนาคารสำหรับบุคคลทั่วไปปีที่ 1-4 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.5% สำหรับกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว ปีที่ 1-5 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.5% หรือสามารถเช่าซื้อตรงกับการเคหะแห่งชาติในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 4% ในปีแรก และยังมีส่วนลดปิดโครงการสูงสุด 10,000 บาท สำหรับโครงการที่มีอาคารคงเหลือไม่เกิน 10 หน่วย ต่อที่ 3 จองภายในวันงานรับส่วนลดเพิ่มทันที 15,000 ถึง 40,000 บาท โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-3 กันยายนนี้ สอบถามรายละเอียดที่สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติแขวงคลองจั่นกรุงเทพสำนักงานเคหะนครหลวง และสำนักงานเคหะจังหวัด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage การเคหะแห่งชาติ หรือ call center ที่ 1615 ค่ะ
ครั้งนี้จะเป็นการเปิดโอกาส ทุกแบบนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้นะครับในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับแล้วก็ในโครงการถ้าเป็นโครงการสินเชื่อสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ได้นำเรียนว่าโปรโมชั่นอยู่ที่ ดอกเบี้ย 1.5 เนี่ยนะครับ ราคาผ่อน บางโครงการเนี่ย ต่ำกว่าราคาค่าเช่า นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่พี่น้องประชาชน ที่ยังไม่มีบ้านนะครับแล้วก็คิดว่าต้องการที่จะมีความมั่นคงนะครับซึ่งบ้านถือว่าเป็นปัจจัย4นะครับก็จะอำนวยความสะดวกตรงนี้อย่างเต็มที่เพื่อให้ท่านมีบ้านครับ